ปุ๋ยเกล็ดมันลงหัวระเบิดหัวมันนะคะ ลูกค้า 0050 จากไวกิ้งเลยค่ะ พรีเมียมมากเลยนำเข้าจากเยอรมันเลยค่ะ ที่สำคัญนะลูกค้า ราคาต่อไร่ประมาณ 5 บาทค่ะลูกค้าคุ้มมากๆเลยค่ะ ดูสูตรก่อนเลย 0050 นะคะ ลูกค้า 50% เลยค่ะ โพแทสเซียมค่ะ สร้างแป้ง สร้างน้ำตาล สร้างน้ำหนักค่ะลูกค้า ลงหัวระเบิดหัวเนี่ยใช้ได้เลยค่ะ ผลไม้ก็ใช้ได้ลูกค้าเป็นปุ๋ยหวานเลยค่ะ น้ำหนักดีรสชาติดีเนื้อกรอบเลยลูกค้า ที่สำคัญสูตรนี้นะเขามีซัลเฟอร์ด้วยค่ะกำมะถันค่ะลูกค้า 18%เลยค่ะ ดึงกลิ่นเร่งสีค่ะลูกค้ารสชาติดีสีสวย กลิ่นหอมคือครบสูตรมากๆเลยค่ะ ดูเนื้อก่อนเลยลูกค้ามา โมเลกุลเขาเล็กมากนะคะ ลูกค้าเนื้อคือละเอียดมากๆเลยค่ะละลายน้ำแบบ100%เลยค่ะ ลูกค้าไม่มีตะกอนค่ะ ระบบน้ำก็ใช้ได้โดรนก็ใช้ได้ค่ะถุงนี้นะคะ ลูกค้าขนาด 1 กิโลกรัมต่อน้ำ1,000 ลิตรจุกๆค่ะลูกค้าคุ้มมากๆเลยค่ะ ประมาณ 15-20 ไร่นะคะ ลูกค้านะปักตะกร้าไว้ให้ค่ะ ลูกค้ากดมาได้เลยค่ะ